เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากแพ็คทีมคะ่ะเป็นกลุ่มของทรีทเมนต์แพ็คทีมมิร์โคทรีทเมนต์นะคะมีทั้งแบบหลอดที่ใช้ทุกวนันใช่ค่ะแล้วก็แบบกระปุกที่ใช้วีคลี่เป็นแบบอาทิตย์ละหนึง่งถึงสามครั้งอะไรเ,เพื่อผมที่นุ่มสลวยทุกวันเลยอันนี้ก็คือเคลับลุ่มสวยของอิงออมเลยใช่ค่ะใช้ทุกวันเลยละห,ห,หอบด้วยไหมเป็นส่วนที่ทำใ้ผมก็หอบไหมหอบด้วย ว้และย้อนกลับไปดูภาพได้เลยนะคะเป็นผู้ใช้จริงถูกแอบถ่ายได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่เพราะว่าใช้จริงมานานแล้วใช้จริงมานานแล้วเออแต่ว่าค้งคู่กันรับพรีเซนเตอร์เยอะเหมือนกับเดี๋ยวสองพี่น้องค่ะเลยทีนี้ก็มาณกี่พันตัวแล้วขาสามพันประมาณไม่อย่างนั้นไปหน้ามือเออมือนี่ก็เอาเขาด้วยคิดว่าฉันหนักแล้วนีหนักกว่าหนักกว่าเยอะมากส่วนช่วงนี้ก็ผิวให้ แล้วก็น้ำด <Yes, <sh ื่มก็ไม่ค่อยมีน้วตดื่มใช่ไหมล่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกเออแค่ดอยากดื่มน้ำจังเลย่แล้วก็ผิวเนี่ยมันขาวนะคะเออขาวสีปากสีปากอะไรจะต้องมีไหมสีปากมีแล้วค่ะมีแล้วอุ้ยใช่เออก็คือยังเขาเ่ได้อีกเรื่อยๆแต่ผมต้องแพนทีมเท่านั้นเนาะ ปากแผ่นทีนด้วยฝากแผ่นทีนนิดนึงใส่ยังไงก็ดิเจยพูดบ้างค่ะดิเจย์เชิญนะฝากแผ่นทีนนะคะเพราะหลักใหม่ค่ะเป็นแผ่นทีนนอแรคทอลทรีปนันที่เขาแอดตัวไข่ลูกโุยเข้าไปนะคะเพื่อให้ผมสวยหอมนุ่มลื่นค่ะก็ใช้ได้ทั้งหลอดแล้วก็กระปุกเลยค่ะส่วนกระปุกจะเหมาะกับคนที่ทำสีผมนะคะ ใครที่แบบ d เดล r ทรี m e n t ก็สามารถใช้ตัวลอดได้ค่ะใชใช้ที่เรื่องของนะคะฝากอ่ะฝากคมจัดค่ะก็ฝากแพนทีนเมีทอาทรีทเมนด้วยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ลองใช้มาแล้วได้ใช้ก่อนเพื่อนเลยดีใจมากก็ใช้ดีจริงๆองไรก็ฝากได้ค่ะแล้วก็ฝากในส่วนของส่วนอื่นด้วยเพราะช่วงนี้คอแห้งฝากใครในส่วนถ้าผลิตภัณฑ์ใดนะคะพาเราูก็ยําได้ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยพี่พีทถามมาว่าอยากได้รับอะไรเพิ่มบอกว่านี่อยากได้รับพี่ชูพี่ชูเข้าเลยโอ้ยหปีบปะเนี่ยแล้วพี่ได้อะไรได้อะไรได้ถามพี่ได้ช่วยช่วยพี่ถามก็ดีใจด้วยที่น้องพิสเซนเตอร์ค่ะขอบคุณยขอบคุณใจอ่ะมาที่เรื่องของกราวของฝันจะแฟนคลับบ้างการสปอร์ตล่าสุดยี่เปออกลากแซ่บเนาะที่บอกว่าร้อยล้านเลย จริงเหรอรวมรวมๆหรอหรืออะไรแบบพี่หลิงจะขำสิ่งที่หลิงจะขำเป็นเดียวลูกคือต้องบอกว่ายังไงจริงๆคือหลิงไม่รู้เพราะหลิงไม่ได้ไม่ได้เป็นคนรเออแล้วเราเราู้ยอดจากไหนคืองานมาบอกก็จะเป็นมีมีคนที่ดูแลส่วนนั้นซึ่งก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าแก่ยอะมากใช่เพราะว่ามันเป็นดอกไม้อะ คนจากโรงงานฟ้ามาช่วยแกะด้วยอะไรอันนี้ก็เป็นการคาดการเฉยๆี่เป็นเงินกี่ลากกว่าหรออ่ะน้ราออกคิดหนูไม่รู้ว่าแหล่งข่าวปาร์ตมาร์ดไก่มามันจะถึงไหมขอให้ถึงเธอซ่าปุกกจับไปนับขอให้ถึงร้อยล้านเพราะวเงินในบัญชีหนูยังไม่มีไม่น่าไม่น่านะคะใช่แต่ว่าคือคิดอยู่ว่าพ่อคือมันมัน อยู่ยิงยังไปไปเป็นแบบแมมเบรย์ของของแดงเข้าร่วมมีคนของของทองคำด้วยไหมส่วนอื่นมัมีสีมีสีมีสีบางทีเขาอาจจะคาดเดาจากการที่แบบเห็ุเป็นกองใหญ่อะไรแบบนี้หรือเปล่าใช่อาจจะคาดดาว่าเวลาทับทองคำขึ้นแล้วอาจจะข้างเงินเฟ้อได้ใดใช่อาจจะคาดเดาว่าถ้าเงินเพิ่ขึ้นเราจะได้ประมาณนั้นหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้ค่ะ แต่อะนก็แล้วแต่กลับบ sure> ้านไปขอไอ้นำได้ร้อยล้านขัดทีมงานไหมนะค่าว่ากันเยอะเลยแต่แบบว่าอาจจะเป็นในเ่วงการหายบ้างสูญหายบ้างในซีรีส์อาตยาไม่ใา่แล้วเป็นมีมากนะคะเป็นมีจี้มากๆในซีรีสอาตยาเออซีรีส์ะอาซีรีส์หน่อยซีรีส์หน่อยข่าวว่า EP แรกลูกค้าก็เขาชำแปดสิบห้าตัวพี่แบ็คคนที่มันไม่มาเปลี่ยนดมาไม่มาเบียดดูนะพี่แม็คลูกค้า าอย่างนั้นก็ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้ามาในตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากมากค่ะถือว่าเยอะสุดๆนะสำหรับการแบบซีรีส์หนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยละครหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยอันนี้แหละขอมาถึงไม่ใช่เขาว่ากันมาก็พี่ก็มาถามว่ากันมาเาว่ากันมากแต่ว่าแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะดีใจมากเลยเนาะที่แบบแฟนช่วยทำให้แบบซีรีส์ของเราถูกแชร์ไปอะไรเงี้ย จะได้ยิ้มยิ้มอย่างมีความสุขจะได้หาย่ะคนผลิตจะได้แบบว่ามีกำลังใจกลังใจใช่ค่ะอันนี้คือจะทำลายสถิติทุกเรื่องเลยไหมคะหรือว่ายังไงสถิติอะไริแบบว่าลูกค้าหลั่งไหลเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเฟคงมีรเปล่าต้องตรวจเช็คก่อนใช่แต่อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ดูหมายถึงว่าไม่ได้นั่งนับแล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาดูตอนแรกเพราะว่า มีคนนั่งรับแล้วตอนนี้กำลังนับเนใจอยู่นั่งนับคิดเนี่ยมีสิทธิ์จริงหรอมีสิทธิ์มีสิทธิ์ค่ะเจ๊เพราะว่ามันเยอะมากเลยอ่ะดีดีขายทุกคอร์สครบ88เติมด้วยเหรอจะได้ผลิตละครมาเยอะๆแอบมอบความสุขขึ้นผู้ชมค่ะตอนมีติ้งนะได้เสิร์ฟความหวานช้ำเหมือนกันเป็นไงบ้าง ก็ดีนะคะเหมือนกับว่าเราอย่างที่พี่หิิงบอกเลยว่าเหมือนเราได้คืนความสุขไปให้แฟนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งแบบเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหญ่อีกโปรเจกต์นิดใช่ไหมอ๋ออิมแพกอารีน่เมืนทองธานีนะคะ,ะเป็นแฟน,นแคอน,นแฟนคอน<ป>ลเลยใช่แฟนคอนที่อ,อ,ทอิมแพกอารีน่ามืนทองธานีเออและในส่วนนี้เราจะมีเป็นโชว์อะไรพิเศษบ้างเห็นบอกว่าจะขุดกรากรรมกายกรรมการในส่วนนี้อาจจะมีกายกรรมสลิง คนสัตว์เด็กเอฟ็บใสลิงน้องหมดเลยหรออะไรยากๆใช่ออมทำเองแล้วนะนี่คือพี่หนิงทำไปนี่นชอบนี่ชอบขั้หบองแล้วนะแฟนคขั้นบอกแล้วนะคือน้องทำได้ทำดีได้ให้ทำไปเลยทำได้ทำไปเลยทำได้วทำไปก่อนอันนี้คือแล้วเราล่ะน้องทำได้น้องทำไปเลยน้องบอกพี่มิ้นลิงมิ้นตบมืออย่างเดียวแต่วันนี้ถือว่าเป็นแบบแฟนคอนที่แบบรวมแฟนคลับไว้แบบจำนวนเยอะสุดเลยนะคะสมีแนไม่ใข็งเยอะใช่ แต่ว่าใช่ค่ะน่าจะเยอะสุดเท่าที่เปิดมา,ดดาคือปกติเราจะประมาณสองพันงพันคนแต่นี้น่าจะมากกว่ 2, 000, 000, าสองพันงพันแล้วก็ตื่นได้เหมือนกันเพราะเป็นแฟนคอนที่แบบว่าเราต้องรองเต้นค่อนข้าง,ง,งที่จะทำโชว์เลยแล้วพื้นที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นจริไหม,มจะเสิร์ฟกี่รอบดีคะเขาบอกว่าจะเล่นหนึ่งเดือนเต็มเลยไม่หยุดสามสิบรอบนอะหลงเดือเก้าไรนะแบ a c k p เล่นสามเราเล่นสามสิบรอบ แล้วทุกวันเลยเจ้าอิมแพกยังไงนันอ่ะไปเรื่อยแหรอบกบอกแล้วนะคะว่าแยะต้องหานร้อยนะคะเจ้าเจัาไห่ต้องหานร้อยต้องหานให้ถูกสำลับหันะล้องจริงจริงแล้วเราวางไว้กี่วันอันนี้หนึ่งวันแต่ไม่ได้วางว่าจะมีเพิ่มรอบหรืออะไร

ก่อนว่าคุณทำอะไรไปใต้ของแดงอ่ะก็ใครๆที่เข้าโชว์ก็เห็นบางแล้วนะคะใช่ครับฮอปทำไมฮอปฟุ่เฟือยทำไมคะน่ะฮึมเออเออมันยังไงอาชีพแจงนิดหนึ่ง่ะชี่แจงสังคมไม่มีอะไรไม่มีเลยบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ใจก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยอ่านอยู่ที่อ่านล่าสุดเรา ถูกตั้งคัตเตอถามถึงบทบาทการแสดงครับเป็นนักเองเรื่องหนุ่ชาว่าแบบตั้งคำถามว่านี่สุดท้ายจะเป็นนักเอกไหรมเขาถามไปเลยเขาเดือดร้อนฉันรับแรงมากแต่ว่าฉันยังไม่ได้ตั้งใจอะเห็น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 เหยังไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยเพรามองว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องของคนอื่นที่เขามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์นะคะก็ไม่เป็นไรเราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอค่ะ แบ,บ่เต็มที่กับทุกโอกาสที่เราได้รับมายอม่อนไหมรอยไหม่อนไหมไม่หน่อยนะนี่งกำหมัดยเไม่กำหมัดเลยไม่กำหมัดเลยก็แบบสามารถมีสันได้ค่ะใช่จริงคำสาปแบบน้เราก็เจอมันตั้งแต่แรกจริงปะเนี่ยเสร็ว่าพี่เห็นส่งมาให้หนูอ่านว่ะยังไม่เห็นเลยยังไม่เคยเห็นแต่ว่าคือเหมือนกับ ก็น่าจะเป็นสิทธิ์ของเขาแหละที่เขาจะิจารณ์ได้อ<ล>ย่ญญางเงี้ยที่เราเห็นก็แสดงว่าเราเลื่อนฟิตดูฟิตแบนอ,อยู่ตลอดใช่ไหมแอบเล่นไอจีอยู่ตลอดเวลาแสดงว่าทุกอย่างที่เป็นแฟนส่งหาเราก็เห็นหมดเห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่ว่าถ้าอันไหนที่เราเห็นเราก็มักจะเออก็ทําให้เขารู้อยู่แล้วว่าเราเห็นแต่แฟนคลับเราก็น่ารักเขาไป้บอกป่าอืมอันนี้ยังไม่ได้เข้าไปอ่านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยจริงต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะค่ะก็จะตั้งใจทำงานค่ะ สวยคนละแบบสวยคนละแบบมาทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองอะาส่วตัวเราว่าดีจะเหมาะสมไหมฮะส่ะตัวว่าเหมาะสมไหมเหรอตัวนี้หลีกตอบละอ่าจะต้องให้คนละแบบพี่หลีกสวยไหมสวยไหมพี่นิสสวยไหมคะที่จะเป็นนางเอกไหมเขาเป็นนางเอกค่ะเขาเป็นนางเอกสวยเธอสวยจริงๆหนูว่าจริงๆความสวยอะคือแต่ละคนมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน ใช่อันนี้หนูเข้าใจค่ะแต่ว่าคือเขาทํางานเก่งจริงๆอันนี้เราว่าไม่ได้คือสังภาพเขาจริงๆอย่างในการห <ๆ S 2> น้นตัวตัวหลิงก,ก็โดนท่วงไปด้วยเรื่องของความสามารถการแสดงบอกว่ายัางไม่ได้เปย์มากแต่ว่าน้าของเมย์อยู่ไหนขอบคุณนะคะ <c oughs> ก็จริงๆหลิงก,ก็คือเอาทั้งผู้รับล,ล้อมรับคุณคำติชมอยู่แล้วใช่ค่ะอะไรที่คอมเมนต์ที่แบบมีประโยชน์ต่อเราเราต้องนอนรับ ตลอดเลยใช่ก็ขอขอบคุณทุกชื่นชมแล้วก็คอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์ให้เราให้กับให้กับเราได้เรียนรู้ค่ะใน่ระเท็นคำถามแบบพลังบวกเชิงลบนะที่แบบว่าพลังบวกเชิงบต่างหันเลยเราเพราะเราก่อดันนักถามไม่เป็นไรค่ะเพราะเราทั้งคู่ก็ตั้งใจทำงานกันสุดๆอยู่แล้วไม่ว่าจะผลออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เราก็จะไม่เสียใจเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำถือโอกาสที่เราได้รับมาอย่างเต็มที่จริงๆนะ เอดมาไปก่าปัดพคะเจกปล่อยหรอก็ไม่นะเราก็เราก็เทคในสิ่งที่มันจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไหนไม่จริงเราก็ปล่อยไปทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์ได้ยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงไหมคะแล้วก็แบบว่ายิ่งโด่งดังมันไปยิ่งมีกระแสบิษแดดทั้งบวกทั้งลบอะไรเงี้ยเข้ามา เพราะตอนนี้พี่หนึ่งเราประมวลอยู่นิ่งสูงนิ่งหนาเพราะอะไรก้องแปิด้องเปิเย็นก็จริงจริงมันก็แล้วแต่มุมมองว่าเราจะมองว่ามันแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยส่วนตัวถ้าเรามองข้ามอะไรไม่ดีไปได้เอาว่ามันก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ข้ามค่ะเออโอเคครับปิดตาปิดตาอยู่